องุ่นจ้า องุ่น องุ่นอยู่ข้างทาง เก็บกินก็ได้เด้อจ้าเด้อ มันเปรี้ยวๆหวานๆ ลูกมันบ่ใหญ่ดอก ลูกมันบ่ใหญ่ มันจะมีสีขาวแล้วก็มีสีม่วงๆ แต่ฝรั่งเขาเจ้าบ่กินกันดอกจ้า ฝรั่งเขาเจ้าบ่กินกัน หลายหลาย นี่จ้า เบลคเบอร์รี่ มันยังทันได้สุก มันยังทันได้สุก เต็มเลยตรงน่ะ เป็นป่าแบลคเบอร์รี่ นี่ก็จะเป็นแบล็ค ข้างบนเป็นแบล็คเบอร์รี่ เบิ่งจ้า ดก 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 เต็มข้างทาง อันนี้ลูกมันยังทันได้ใหญ่ปานใด รอให้มันใหญ่กว่านี้จักนิดหนึ่ง หลายหลายหลาย เบิ่งแหน่หั้นน่ะ เป็นพวงเป็นพวงอยู่เต็มเลย หลายอีหลีจ้าหลาย เห็นแล้วสิออน มันคล้ายคล้ายองุ่นที่เขาว่าเอามา เอามาดองเนาะ มันจะลูกน้อยน้อยลูกบ่ใหญ่ เอามาดอง เอาไว้กินกับพริกเกลือ นี่ก็เป็นแบล็คเบอร์รี่จ้ะแบล็คเบอร์รี่
มีแต่แบลคเบอรี่ทั้งนั้นเลยเต็มเลย
ออกเต็มเลย เต็มเลยแต่ตอนนี้มันยังทันได้สุกเนาะ ต้องรอ นี่ก็จะเป็นดอกของเขา ดอกแบลคเบอร์รี่ ตรงนี้น่ะหลายหลายหลาย เก็บมาเฮ็ดแยมก็แซ่บจ้ะ เก็บมาเฮ็ดแยมก็แซ่บ เพราะว่านี่ก็เคยไปเก็บมาเฮ็ดแยม แซ่บแซ่บแซ่บ เดี๋ยวปีนี้ให้มันสุกก่อนก็จะไปเก็บอีกอยู่จ้ะ รอให้มันสุกก่อน นี่ก็จะเป็นดอกของเขา ดอกเบลคเบอร์รี่ ดอกงามดีจ้ะ
ดีจ้าเพื่อนๆทุกคนทุกคนนี่คือลูกไอ้นี่เนาะจ้ะเนาะ ลูกไอ้ เนี่ยเห็นเนาะ ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า noisette จ้ะ noisette เวลามันแก่แล้ว เวลามันแก่แล้วกินได้จ้ากินได้ เวลามันแก่แล้วมันจะร่วงลงกับพื้นร่วงลงกับพื้น มันจะคือถั่วนี่แหละจ้ะคือถั่วกะห้างก็มีขาย นี่จ้ะต้นมันจะเป็นแบบนี้เนาะนี่มันจะเป็นแบบนี้ กินได้เด้อจ้ะเด้อกินได้ แต่ต้องรอให้มันแก่ก่อน รอให้มันแก่ เนี่ยเต็มอยู่นะ แนมเห็นบ่เนาะ ลูกพรุนจ้าลูกพรุน พรุนสีเหลือง กินได้จ้ะกินได้ถ้ามันสุกแล้วมันจะหวาน ถ้ามันสุกแล้วมันสิหวานแซ่บกินได้คือกัน ถ้ามันสุกแล้วมันจะเป็นสีเหลือง